ร้อยงานจันทีนี้คนเรานี่ลูกสิ่งสำคัญมันต้องเรียนรู้ลูกนะอย่าทำในสิ่งที่ชั่วให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะลูกนะ นายเปียกนายผุดแก้วนี่มาไม่คิดทำไรพุทธ แล้วเตือน กินแต่น้ำต้มพ่อมีตายโหงแล้ว ก็อย่าไอ้เปียก นี่มึงกินกันได้ลูกน้ำต้มมึงกินก็ไปใช้แต่ทำเต้าได้ก็ใหญ่ต้นปลอก แล้วไปกินใช้อย่ากล้องปะนั้น มึงไม่นึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ผู้บิดามารดาผู้ดูแล ให้ไปกินน้ำท่อมกินก็ไปใช้อะ บ้าปนเรื่องแล้วกันไอ้เปียกกูแลเตียบโยก จริง วันที่12 สิงหาก็กลับไปหาแม่ไปร้องเพลงให้แม่กว้างขานำนุ่มกูร้องให้แม่กว้างแล้วแม่รำเลยเพลงไรค่าน้ำท่อม เพลงไรก็เปียกค่าน้ำท่อมมา ในร้องเพื่อค่าน้ำท่อมของ น้ำท่อมมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ โอ้หลอดไฟ มาใจน้ำโคกไม่โชคช่วงจี ยากันยุง อันยาวกับขี้เถ้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ยกตั้งบนไฟ แย่งลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมหลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง คนกับเพลงเพราะๆมาตบไม่มือ นุกกัน นี่ไอ้เราก็สังคมแต่เปลี่ยนไป ยาเสพติดนี่มันมากมาย อันในน้ำต้มนี่ตัวมดเนี่ยเด็กตายเด็กกวนไม่ปล่อยเลย พ่อแม่ต้องให้เรียนแบบเมาน้ำต้มเนี่ยมวนจัดแต่ว่าดีจริงแต้วกรุงเทพแต้วดินแดงประนี้เด็กไม่ยุ่งอันนี้เลยตีต้มมันอ๋อ กูป่าขึ้นกวนอย่างนี้ว่าหลงกูมึงนะ มึงที่ไปออกคอยอยู่จังมาแต่บ้านเราดูแอมประนี้ว่าโปลกนักว่าบ้านเราเลย บ้านเราเบาแล้วน้ำต้มวังนี้เพื่อ รัฐบาลก็จ้างไปตึงผู้ใหญ่บ้านและคณะกำนัน บอกว่าบ้านใกล้มีแต่มีต้นตอไม่ก่อนให้หมด อันนี้คือนโยบายก่อนใช่ก่อนอย่าให้เด็กมันต้มเลยกันมาไม่ต้มเลยเด็กอีต้มไม่ได้ทำแบบนั้นมาตุกไม่กูวะ จริงไปก่อนต้มอย่าให้เด็กต้มนี่นโยบายนี่กูไม่ชอบเลย จำหมดว่าต่อไปเด็กกูต้มใบยางกินกันเลยถึงไม่ก่อนยางจ้า เลยตัดเปรตรทีนี้ ตัดโลโก้ตำกี้กูจัดตายโอ่งหรอก มันปานมึง ก็จับคดีแล้วมันจะได้เบาบางจากอบายมุขกันได้เรื่องอาชญากรรมกันปล้นกันเรียนกันได้หมดไปมั่ง วันนี้ก็จับหมดเลยเด็กติดน้ำท่อมหมดจับกั้งมีรถกั้งไปเด็กตัวแล้วพาไปกั้งไว้3 เดือนไปอบรม เปลืองเบี้ยเปล่าๆพาลูกเพื่อนไปหุงข้าวเลี้ยงเปรตอยู่ ก็พาไปบำบัดมาไว้มึงเชื่อแต่เด็กเตรียมอยู่ยิงอ้ามันยิงทำเราจะนันโยนเพ้อมัน ตายก็ใจโลกูน พ่อแม่มันแลกมันยังไม่ขวังเลย มึงกินแล้ว แล้วมึงเคยเอ็นเด็กไรมั่งที่ว่าออกมาแล้วเลิกได้กูเว้นหน่อยคน ลบมาจากที่อบรมมันเว้นมาต้มไม่แล้วร้อยว่าเดิมไป ใจอะเด็กไปโย่ไล่รอยคนมันไปแหลกรูดก็ได้โบ อ๋อจริงอ่ะ ทำไรไม่เป็นแล้วเลย จริงกูไม่ยอมรับปึ๊ด ไปเที่ยวปรำอยู่กับเรื่องจับท่อมนายก็บ้า ปรำอยู่แต่เรื่องจับท่อมมันยาบ้าล้นเมืองแล้วไม่ตุลา มึงแลกไงดีจะตกยิงแหละไปเรื่อยตายแล้วก็แล้วโยก็ใจเลยไรเห็นกู อันไหนแต่คุยเครียด แรงพี่อยู่แต่เรื่องนั้น นี่คนเราหรอก